ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ คลิปการทำการเคาะนะครับ การเคาะพิมพ์ พิมพ์เคาะนั่นแหละครับ เป็นลายอิฐลายหินแต่งบ้านนะครับ ผมได้ทำงานเล็กเอาไว้แล้วนะครับทำแม่พิมพ์ไว้แล้ว เรามาทวนกันนิดนึงนะครับ ต้นแบบที่จะเอามาทำพิมพ์หรือเราปั้นเองนะครับ ควรมีลักษณะที่เป็น แบบนี้นะครับ นูนต่ำนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำลายเนี่ยครับ ลายหินเนี่ยอันเล็กเนี่ย นะครับ ควรเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และที่เน้นเลยนะครับ ที่จะมาทำพิมพ์เคาะได้ เห็น อันนี้จะมองชัดไหม อันนี้ดีกว่า ขอบงานแนวนี้นะครับ ต้องไม่หุบลงอย่างนี้นะครับ เนี่ยต้องไม่หุบลง ดูดูเห็นไหมครับ หุบลง ต้องไม่หุบลงแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้าน ควรจะเป็นลักษณะแบบด้านนี้นะครับ ชัดไหมครับ เอาให้ชัด เนี่ยต้องไม่หุบลงแบบนี้ ต้นแบบที่เราปั้นนะครับ ระวังด้วยนะครับ เวลาปั้นงาน ชัดนะ อันนี้ชัดนะ คือต้องไม่หุบลงแบบนี้นะครับ ควรจะเป็นอย่างด้านนี้นะครับ เนี่ยให้มันตรง ให้มันตรงนะครับ เดี๋ยวทำพิมพ์มาแล้วเคาะไม่ออก อ่าดูอันนี้ เห็นไหมครับ ไม่ตรงก็ต้องเอียงออกมาหน่อยนึงนะครับ เอียงมาแบบเนี้ย เอียงออกมาแบบเนี้ย ผมจะทำไงให้ชัดดี เดี๋ยวกล้องอยู่ไหน นี่ ให้พยายามให้ตรงนะครับ อย่าให้หุบลงนะครับ ต้นแบบนะ เวลาเราจะปั้นหรือเราจะมาเราสังเกตให้ดีนะครับ เดี๋ยวมันจะเคาะไม่ออก นะครับ เสร็จแล้วเวลาเราทำพิมพ์ คลิปการทำพิมพ์มีแล้วนะครับ ไปดูให้ดีนะครับ นี่พิมพ์ผมได้เคาะไปแล้วแหละ แต่ก่อนการที่จะลงคลิปให้ดูดูก่อนนะ วิธีการเคาะเนี่ย บางคนนะครับ ดูคลิปแล้วเคาะไม่ออกไปเคาะเองก็เคาะไม่ออก เดี๋ยวมาดูคลิปผมนะครับ ว่าเหตุผลที่เคาะไม่ออกเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูแล้วก็ อ่า ก็คือจะเคาะให้ดูว่าออกกับไม่ออกมันเป็นยังไงนะครับ มันติดเหตุผลยังไงบางคนดูมาหลายรอบมาก กับการโรยปูนโรยอะไรนี่ เหมือนกันในคลิปเป๊ะ แต่ที่ไม่เหมือนคืออะไรนะครับ ในคลิปเดี๋ยวต้องคอยดูนะครับ ติดตามได้เลยนะครับ คลิปนี้เพราะเป็นคำถามหนึ่งเหมือนกันนะครับ พอไปทำเองแล้วเคาะไม่ออก คลิปนี้นะครับ ตอบโจทย์ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรถึงเคาะไม่ออก มีวิธีการทำให้เรียบร้อยนะครับ บางทีเราดูดูดูครับ อย่างที่เคยบอกเก่าๆมาแล้วนะครับ เราดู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 เออมันเหมือนง่ายเว้ยพอเอาปูนใส่โรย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  พอเราเข้าใจแล้วมันง่ายนะครับ พอเราเข้าใจแล้วมันง่ายนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเคาะเนี่ยผมเคาะไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้ลงคลิปเดี๋ยวกำลังทำคลิปลงให้นะครับ ผมเคาะไปเรียบร้อยแล้วทำคลิปให้เรียบร้อยแล้วทั้ง เคาะออกกับแบบเคาะไม่ออกว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ต้องไปติดตามเดี๋ยวติดตามดูคลิปนั้นนะครับคลิปที่ทำไว้เป็นประโยชน์กับทุกท่านเลยนะครับ บางทีทำพิมพ์กันเสร็จเรียบร้อยใช้เวลานานมามาถึง ลองเคาะดูเคาะไม่ออกซะนี่ นี่แหละครับ กว่าจะปั้นเสร็จ นะครับกว่าจะทำพิมพ์เสร็จ พอถึงตอนจบตายนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมา ไขให้ฮะไขให้เลยตอบโจทย์ให้เรียบร้อยเลย ละเอียดยิบ นะครับคลิปความยาวไม่นาน นะครับแล้วถ้าใครมีคำถาม มีคำถามนะครับมีคำถามหรือมีอะไรเนี่ย ให้คอมเมนต์ไว้ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับคอมเมนต์ซ้ำๆไปได้นะครับเผื่อผมไม่เห็นก็ไปตามไปคอมเมนต์อีกที่ก็ได้ไม่ว่ากันเอาให้ไปให้ให้ได้อะทำให้ได้ครับผมอันไหนที่เป็นวิดีโอที่ควรทำเป็นวิดีโออย่างอันนี้เป็นคำถามเหมือนกันใช่ไหมครับ คำถามจากคำถามจากผู้รับชมนี่แหละ นะครับ เหมือนกันว่าทำไมไปทำเองแล้วเขาไม่ออกนี้ผมไปอธิบายไปแบบเนี้ย ไม่รู้ ก็เลยมาทำคลิปให้ดู แล้วก็พยายามบอกว่ามือใหม่ควรหัดแบบนี้ก่อนเห็นไหมหัดอันเล็กๆก่อน ไม่ต้องใหญ่มากให้พอประมาณก็ไม่ใช่เล็กจิ๋วนะครับอันเล็กๆแบบเนี้ย จริงๆแล้วมันสามารถไปทำไอ้นี่ได้เลยนะเนี่ยไปแปะแล้วก็ ไปแปะแล้วก็แปะเรียงๆกันก็โอเคเลยนะมันก็ได้เลยนะว่าทำมามันก็แต่งบ้านแต่งอะไรได้เลย นะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ครับ คลิปต่อจากนี้นะครับทีนี้ก็ไม่ต้องพะวงแล้วดูคลิปไหนก็ได้แล้วไม่ต้องดูคลิปผมก็ได้ แล้วแต่ก็คืออยากดูคลิปไหน นะครับผมมาแก้ปัญหาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยแจ้งเตือนตอนผมลงคลิปจะได้เห็นมาดู มาดูกันนะครับ กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับ เป็นกำลังใจให้นะฮะ ผมจะย้ำเรื่องคำถามนะถามมาได้เลยเป็นประโยชน์ต่อผู้ถามเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย นะครับทีนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับว่าจะเอาไม่ออก คลิปต่อไปนี้ มีคำตอบให้ครับขอบคุณครับ